นังหญิงร้อยเล่ห์ แม่เลี้ยงทองสร้อยเป็นหญิงวัยกลางคนที่ค่อนข้างมีฐานะดีที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยสามีที่ตายจากไปได้ทิ้งทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้ใช้อย่างไม่ขัดสน ดังนั้นแม่เลี้ยงทองสร้อยจึงถือได้ว่าเป็นหญิงม่ายผัวตายที่ค่อนข้างจะเนื้อหอมกับชายแทบทุกวัยกันเลยทีเดียว แม่เลี้ยงทองสร้อยนั้นมีเงินทองมากมาย แต่นางก็คิดว่าหากเก็บไว้เฉยๆก็คงไม่ได้ประโยชน์ นางจึงเปิดให้ชาวบ้านพากันมากู้ยืม หรือเอาที่ดินมาจำนองจำนำ นางก็ยอมรับหมด แต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของนางที่คอยแต่จะเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านตาดำๆ ทำให้นางนั้นมีเงินทองและที่ดินเพิ่มพูนมากขึ้นจากการคดโกง ฉ้อฉลเอาของคนอื่นมาโดยมิชอบ ได้โปรดเถอะแม่เลี้ยงทองสร้อย ได้โปรดเอาที่ดินของฉันคืนมา หากแม่เลี้ยงทำอย่างนี้แล้ว พวกฉันจะเอาที่ดินตรงไหนทำมาหากิน และเป็นที่ซุกหัวนอนกันเล่า พวกเราไม่เคยขาดส่งเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ตอนนี้แม่เลี้ยงกลับจะมายึดที่ดินของฉัน มันช่างไม่ถูกต้องเอาเสียเลย จริงด้วย หากคืนว่าแม่เลี้ยงไม่ยอมคืนที่นาให้พวกข้า ข้าจะพากันไปแจ้งทางการ ให้มาเอาผิดกับแม่เลี้ยงเอง เจ้าเอี้ยงกับนางสาทั้งสองคนก็เป็นชาวบ้านที่เมื่อยามเดือดร้อนขัดสน ก็ได้นำที่ดินมาจำนองไว้กับแม่เลี้ยงทองสร้อย แต่ทว่าสุดท้ายกลับถูกชุบมือเปิบไปอย่างหน้าด้านๆ อยากจะไปแจ้งทางการก็เชิญไปเลย พวกเองรู้ไหมว่าคนของทางการก็เหมือนคนของข้า ไม่มีทางที่พวกเขาจะมาสนใจช่วยพวกเองกันหรอก จงจำใส่กะโหลกเอาไว้นะ คนไหนมีเงิน คนนั้นแหละคือผู้ชนะ แม่เลี้ยงทองสร้อย มักจะกระทำการให้ชาวบ้าน เจ็บช้ำน้ำใจกันไปหมด แต่ก็อย่างว่าเวลาขัดสนเงินทอง คนแรกที่นึกถึงก็ต้องเป็นแม่เลี้ยงทองสร้อยนั่นเอง นี่พี่คิดจะกู้ยืมเงินจากแม่เลี้ยงทองสร้อยจริงๆอย่างนั้นหรือพี่อวบ พี่ก็รู้ดีนี่นาว่านางน่ะเป็นคนใจดำอำมหิตนัก คดโกงชาวบ้านคนอื่นเข้าไปทั่ว แถมยังไม่กลัวว่าทางการจะเอาโทษอีกด้วย ฉันว่าอย่าเสี่ยงเลยนะ แล้วเองจะให้พี่ทำยังไงล่ะ ตอนนี้ลูกของเรากำลังป่วย ต้องการเงินเพื่อพาไปรักษากับหมอดีๆเขา พี่เพียงแค่จะไปกู้ยืมเงิน ไม่ได้เอาที่นาไปจำนองนะ ถึงแม้ดอกจะแพงกว่า แต่พี่ว่าเราน่าจะหามาคืนเขาได้ เจ้าอวบและนางน้อย ทั้งสองคนเองก็เป็นชาวบ้านฐานะยากจน แต่คนทั้งคู่ก็ไม่เคยกู้หนี้ยืมสินใครทั้งนั้น มีน้อยใช้น้อย มีมากก็เก็บเอาไว้บ้าง แต่ในตอนนี้ลูกของพวกเขากำลังป่วยหนัก ต้องการใช้เงินโดยเร็วที่สุด พวกเองคิดถูกแล้วที่คิดจะมาพึ่งข้า ลูกไม่สบายอย่างนั้นหรือ น่าสงสารจริงๆ ตกลงข้าให้พวกเองกู้ยืมเงินกันแล้วกันนะ ดอกเบี้ยอาจจะแพงไปสักหน่อย แต่ก็จงอดทน คิดเสียว่าทำเพื่อลูก แม่เลี้ยงทองสร้อยให้เจ้าอวบและนางน้อยยืมเงินไปอย่างง่ายๆ พวกเขาทั้งสองดีใจมาก รีบนำลูกใส่เกวียนแล้วเดินทางไปหาหมอที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน แต่ทว่าช่างน่าเสียดายยิ่ง เมื่อแม้แต่หมอที่ว่าเก่งก็ยังไม่สามารถช่วยชีวิตลูกของพวกเขาทั้งสองคนได้ ทำให้เจ้าอวบและเมียเสียใจมาก แต่ถึงพวกเขาจะต้องเสียลูกไป แต่ก็ยังต้องจ่ายเงินที่ยืมแม่เลี้ยงทองสร้อยมาให้ครบ เจ้าอวบและนางน้อยด้วยความเสียใจที่ลูกได้เสียไปแล้ว ก็ทำให้พวกเขาหมดอาลัยตายอยาก ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะทำงาน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาครบกำหนดชำระหนี้ จึงทำให้มีเงินไม่เพียงพอที่จะเอามาจ่ายให้กับแม่เลี้ยงทองสร้อย อะไรกัน ตอนที่ข้าให้พวกเองยืมเงิน มันก็ให้ยืมกันง่ายๆอยู่นะ แล้วพอทำไมตอนคืนมันคืนยากจังล่ะ ไม่รู้ล่ะ ถ้าหากว่าพวกเองไม่มีจริงๆ ข้าเองก็จำเป็นต้องยึดควายของพวกเจ้า แค่ตัวเดียวคงไม่เป็นไรนะ แต่ว่าแม่เลี้ยงข้าขาดส่งงวดแรกเองนะ ทำไมถึงต้องยึดควายของข้าด้วยล่ะ ก็เองผิดสัญญาไม่เห็นมีเงินมาจ่ายให้ข้าตามสัญญานี่นา ข้ายึดควายของพวกเองมันก็ถูกแล้ว และหากงวดต่อไปยังผิดสัญญาอีก พวกเองจะได้เห็นดีกับข้าแน่ เจ้าอวบและนางน้อยต่างพากันร้องห่มร้องไห้ ที่ต้องเสียควายให้กับแม่เลี้ยงทองสร้อย โดยที่พวกเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเลย คนทั้งสองที่เพิ่งเสียใจจากการสูญเสียลูกด้วยโรคร้ายแล้ว ก็ยังต้องมาโดนรังแกด้วยการยึดเจ้าควายสุดที่รักไปอย่างไม่ใยดี ทำให้คนทั้งคู่ตัดสินใจที่จะลาโลกนี้ไปเสีย ด้วยไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะอยู่ไปทำไม ข่าวการจากไปของเจ้าอวบกับนางน้อยนั้น ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ใครๆที่ได้รับรู้เรื่องนี้ ต่างก็พากันรู้สึกสงสารคนทั้งคู่ โดยเฉพาะคนที่เคยโดนแม่เลี้ยงทองสร้อยเอาเปรียบเช่นกัน ก็จะยิ่งเข้าใจความรู้สึกของคนทั้งสองเป็นอย่างดี นี่พวกเราจะจัดการอย่างไรกับนางแม่เลี้ยงเจ้าเล่ห์ดีนะ นางตลบตะแลงปลิ้นปล้อนของที่ไม่ใช่ของตน ก็ยึดเอามาหน้าด้านๆ จนมาถึงรายล่าสุดที่ทนไม่ไหว ถึงกับต้องลาโรคกันแบบนี้ นั่นน่ะสิ จะพึ่งพาทางการก็ไม่ได้เรื่อง จะมีใครบ้างนะที่สามารถช่วยพวกเราได้ อยากจะให้นางได้รับบทเรียนที่สาสมนี้เสียจริง นางทองสร้อยเองแม้ได้ทราบเรื่องว่าคนที่นางฉ้อโกงยึดควายของเขาไปนั้น ได้ลาจากโลกนี้ไปเพราะนาง นางเองก็ยังไม่ใส่ใจ กลับคิดว่าสมควรแล้วที่พวกเขาต้องเป็นไปอย่างนั้น ก็ใครใช้ให้พวกมันมากู้ยืมเงินข้าเองล่ะ ที่แบบนี้ล่ะทำมาเป็นทนไม่ไหว แล้วใครหน้าไหนก็อย่ามาต่อว่าข้านะ พวกเองมันก็แค่คนต่ำต้อย อย่าได้คิดจะเอาอะไรมาสู้กับข้า เรื่องความเจ้าเล่ห์ของนางทองสร้อยจนต้องมีคนตายเช่นนี้ ก็ได้รู้ไปถึงหูของเจ้าแท่ง เขานั้นก็เป็นเพียงชาวบ้านคนหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาดี จะว่าดีที่สุดในหมู่บ้านเลยก็ได้ เจ้าแท่งคิดว่าจะใช้ความหล่อเหลาของมัน สั่งสอนแม่เลี้ยงทองสร้อยให้ได้รู้สำนึกเสียบ้าง ถ้าหากต้องเสียของรักไปอย่างคนอื่นเขา แล้วนางจะรู้สึกอย่างไร เจ้าแท่งคิดว่าเขาจะทำทีเข้าไปสมัครเป็นคนรับใช้ในเรือนของนางทองสร้อย ด้วยเคยได้ยินว่ามีคนเป่าประกาศกันมาสักพักแล้ว ว่าเรือนของนางต้องการคนเพื่อเข้าไปช่วยงานในเรือน แต่ก็ยังไม่มีใครอยากจะไปทำงานในเรือนของนางหญิงเจ้าเล่ห์คนนี้ ด้วยพวกเขาพากันเกลียดชังในตัวนางเป็นอย่างมาก แม่เลี้ยงทองสร้อยมีลูกสาวหน้าตาขี้เหร่อยู่คนหนึ่ง ด้วยเหตุนี้จึงไม่ค่อยมีใครรู้จักมักจีกับลูกของนาง ลูกสาวของนางทองสร้อยมีชื่อว่าวารี นางโตเป็นสาวจนสามารถออกเรือนได้แล้ว แต่ก็ยังไม่เคยมีชายใดได้สัมผัสผิวกายของนางแม้แต่น้อย ด้วยความขี้เหร่ของนางทำให้คนเป็นแม่รู้สึกอับอายที่มีลูกสาว แต่หาได้มีความสวยงามดังเช่นหญิงอื่น ฉันจะทำอย่างไรกับแกดีนะ นี่ฉันต้องเลี้ยงแกไปตลอดชีวิตหรือไงฮะ เกิดมาหน้าตาก็ขี้ริ้วขี้เร แล้วแบบนี้จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับฉันได้อย่างไร ถ้ารู้แบบนี้ฉันจะเอาขี้เถ้ายัดปากแกให้ตายไปซะก็คงดี ทำไมแม่ต้องคอยต่อว่าข้าด้วย ในเมื่อแม่เป็นคนให้กำเนิด ถ้าไม่รักแล้วจะเลี้ยงไว้ทำไม แม่เลี้ยงทองสร้อยเองก็อยากจะเอาวารีไปทิ้งขว้างเสียที่อื่น แต่ก็ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ ด้วยวารีเองก็เป็นลูกของนางคนหนึ่ง เจ้าแท่งได้รับการยอมรับให้เข้ามาเป็นคนรับใช้ในเรือนของแม่เลี้ยงทองสร้อย ด้วยความยินดีของนาง ใบหน้าอันหล่อเหลาดูคมคาย ทำให้แม่เลี้ยงรู้สึกพึงพอใจในตัวของเขาเป็นอย่างยิ่ง เจ้าชื่อแท่งอย่างนั้นหรือชื่อแปลกดีนะ ก็คงเหมือนหน้าตาของเจ้าที่ดูดีไม่เบา หล่อเหลาแบบแปลกๆ จนทำให้ข้านั้นรู้สึกดีเมื่อได้เห็นหน้าเจ้า แม่เลี้ยงพูดจาแทะลมเจ้าแท่งอย่างไม่อายใคร ทั้งที่ในขณะนั้นก็มีคนรับใช้อยู่หลายคนนั่งร่วมด้วย ข้าว่าเจ้าไม่ต้องทำงานเป็นคนรับใช้ในเรือนของข้าหรอกนะ เป็นอย่างอื่นดีกว่าไหม สายตาของแม่เลี้ยงทองสร้อย มันได้เฉลยความในใจออกมาจนหมดสิ้นแล้ว ว่านางต้องการให้เจ้าแท่งนั้นมาเป็นผัวคนใหม่ของนางเสีย ไม่ได้นะแม่ ตัวเจ้าแท่งเองก็อายุอานามน้อยกว่าแม่เสียอีก หากว่าชาวบ้านเขารู้ก็จะเป็นขี้ปากเขาเปล่าๆ วารีไม่เห็นด้วยหากว่าแม่ของนางจะทำเช่นนั้น หุบปากไปเลยนะวารี แม่ไม่ได้ขอความคิดเห็นจากเจ้า แกก็เห็นว่าพ่อของแกได้ตายจากแม่ไปนานแล้ว แม่เองรู้สึกเหงา ไม่ดีหรือไง ที่แม่จะมีคนมาคอยดูแลหัวใจให้อีกครา ว่าไงเจ้าแท่ง เจ้าจะตกลงหรือไม่ ที่จะได้มาเป็นผัวของข้า ขอบอกไว้ก่อนนะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆ เจ้าแท่งยิ้มมุมปากก่อนที่เขาจะแอบชำเลืองตาไปมองวารี ลูกสาวของแม่เลี้ยงทองสร้อยเสียนิดหน่อย ด้วยมันแอบสังเกตเห็นว่าหญิงสาวมีหน้าตาที่ไม่ได้สะสวยเหมือนกับแม่ของนางเลย เขารีบดึงสติและตอบตกลงกับแม่เลี้ยงทองสร้อยต่อหน้าคนอื่นอย่างไม่แยแส ด้วยทางที่ตัวเขาอยากจะหาทางแก้เผ็ดแม่เลี้ยงทองสร้อยอยู่แล้ว เจ้านี่ช่างหน้าด้านไร้อย่างอายนักเจ้าแท่ง ข้าเกลียดเจ้า วารีไม่พอใจในตัวของเจ้าแท่งเป็นอย่างมาก ด้วยนางพอจะรู้ดีว่าชายหนุ่มอย่างเขาที่ตอบรับข้อเสนอของแม่เลี้ยงทองสร้อยนั้น ต้องไม่ได้คิดดีแน่ๆ เอาละอย่าไปสนใจวารีมันเลยนะ แค่ขาดความอบอุ่นน่ะ เกิดมาหน้าตาก็ขี้เร ข้าเองก็ไม่อยากให้มันต้องออกไปพบกับใครเขาหรอกนะ อายคนเขา นับแต่นั้นมาเจ้าแท่งก็ได้กลายเป็นผัวคนใหม่ของแม่เลี้ยงทองสร้อย แม้ว่าเขาเองจะโดนประนามหยามเหยียด ว่าเข้าหาแม่เลี้ยงด้วยมีจิตใจที่อยากจะปอกลอกนาง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจ ด้วยตัวเขาเองต้องการแก้เผ็ด และเอาคืนนางหญิงเจ้าเล่ห์คนนี้เสียด้วยซ้ำ ดูสิพวกเราแก่จะตายชักอยู่แล้วยังเอาเด็กๆมาทำผัว ไอ้เจ้าหนุ่มนั่นก็เหลือเกินนะ ยังหนุ่มอย่างแน่นแท้ๆ แต่กลับอยากได้เมียแก่ใจร้ายอย่างแม่เลี้ยงทองสร้อย นี่ หากจะนินทาข้าก็ให้มันมาเบาหน่อยนะ แต่ว่าอยากจะพูดอยากจะคิดอะไรก็ตามใจเลย เพราะว่าข้าไม่สนอยู่แล้ว ชีวิตข้า ชีวิตของข้าจะผัวหนุ่มหรือแก่มันก็ความสุขของข้า ว่าแต่เจ้าเถอะปากดีนักนะ อย่าให้เดือดร้อนแล้วคลานมาขอความช่วยเหลือจากข้าล่ะ จะหัวเราะให้ดู ไปกันเถอะจ้าแม่ทองสร้อย อย่าไปสนใจพวกปากหอยปากปูเลย แล้วเรากลับเรือนกันเถิดนะ เดี๋ยวข้าจะนวดหลังให้เจ้าเอง เจ้าแท่งแซงทำดีกับแม่เลี้ยงทองสร้อยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จึงทำให้นางตายใจด้วยหลงเสน่ห์ผัวใหม่จนหัวปักหัวปั๊ม การที่เจ้าแท่งได้มาอยู่ที่เรือนของแม่เลี้ยงทองสร้อยในฐานะผัวคนใหม่ ก็ทำให้เขาได้เห็นว่าวารีลูกสาวของแม่เลี้ยงทองสร้อยนั้นน่าสงสารแค่ไหน นางถูกแม่บังคับให้อยู่แต่ในบ้าน ด้วยแม่เลี้ยงทองสร้อยอับอายที่มีลูกสาวขี้เร แต่สำหรับเจ้าแท่งเมื่อได้พบหน้าค่าตากับวารีบ่อยๆ บวกกับนิสัยใจคอของนางที่เป็นกุลสตรีไทย ทำกับข้าวกับปลาได้เป็นอย่างดี ก็ทำให้เขารู้สึกว่านางเองก็มีเสน่ห์ในตัวเช่นกัน นี่วารีเจ้าจะรีบเดินหนีข้าไปไหนล่ะ แล้วเราจะพูดคุยกันดีๆสักครั้งไม่ได้เลยหรือ เอานาลองมาคุยกันก่อน ข้าน่ะไม่กัดเจ้าหรอก เจ้าแท่งอยากจะพูดคุยหยอกล้อกับวารีให้นางหายจากความโกรธเกลียดในตัวเขา ใครอยากจะคุยกับเจ้าดีๆเจ้าแท่งข้าไม่หลงกลเจ้าเหมือนที่แม่ของข้าเป็นอยู่หรอกนะ คิดอยากจะให้ข้าเรียกว่าพ่อหรือไงฝันไปเถอะ เจ้าแท่งรู้สึกเอ็นดูในความรู้มากของวารีและยิ่งนานวันผ่านไปเขาก็พอจะรู้ใจตัวเองว่าเขานั้นได้ตกหลุมรักวารีหญิงขี้เหร่คนนี้เสียแล้ว นี่พ่อแท่งดูนี่สินี่คือโฉนดที่ดินทั้งหมดที่ฉันมีนะได้มาจากพวกชาวบ้านโง่ๆนั่นละคนเราอะนะมันต้องมีเล่ห์เหลี่ยมไม่อย่างนั้นก็คงไม่สามารถร่ำรวยขึ้นมาจากเดิมได้ขนาดนี้แน่ ว่าแต่พ่อแท่งอยากได้ที่ดินผืนป่าผืนไหนบ้างลองเลือกมาสิจ๊ะฉันจะให้พ่อแท่งเองเอาไว้เป็นสมบัติติดตัวเดี๋ยวจะมาหาว่าฉันน่ะไม่ให้อะไรพ่อแท่งเลย เจ้าแท่งหอมแก้มเมียแก่ที่เขาไม่ได้รักเสียฟอดใหญ่ก่อนที่เขาจะเลือกเอาโฉนดที่ดินถึง2 ใบ แต่ว่าแม่เลี้ยงทองสร้อยก็ยินดียกให้เขาด้วยความเสน่หา ด้วยนางเองก็คิดว่าถึงอย่างไรเสียเจ้าแท่งเองก็คงจะอยู่ดูแลนางกันจนตายไปข้างหนึ่ง นี่ถ้าข้าไม่รักข้าไม่ให้เจ้าหรอกนะขนาดกับวารีลูกสาวของข้าข้ายังไม่คิดจะให้อะไรนางเลย เจ้าแท่งรู้สึกเสียใจแทนวารีที่แม้แต่แม่ของหญิงสาวก็ยังไม่เคยให้ความรักความหวังดีกับนางการที่เจ้าแท่งยอมรับที่ดินจากแม่เลี้ยงทองสร้อยนั่นก็เป็นเพราะว่าในอนาคตเขาคิดจะคืนที่ดินเหล่านี้ให้กับเจ้าของตัวจริงที่แม่เลี้ยงทองสร้อยได้คดโกงเขามา แม่เลี้ยงทองสร้อยเองก็ยังคงทำนิสัยเหมือนเดิมคือการฉ้อโกงเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านจนมีคนรวมตัวกันแล้วเดินทางไปแจ้งทางการถึงพฤติกรรมอันแสนต่ำช้าของนางทีแรกเรื่องราวก็เงียบหายไปแต่ด้วยนางมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังและเมื่อมีคนเรียกร้องมากๆเข้า ก็ทำให้ทางการต้องเร่งตรวจสอบในเรื่องนี้แม้คนที่หนุนหลังนางอยู่ก็จำเป็นต้องล่าถอยไปก่อน ทางการได้ส่งคนให้เข้ามาตรวจสอบถึงพฤติกรรมของนางทองสร้อยและพวกเขาเองก็อยู่ในระหว่างเดินทางนางทองสร้อยรู้เรื่องนี้จากวงในที่เคยได้รับสินบนจากนางทองสร้อยจึงทำให้นางตื่นตัวและหาทางที่จะโยกย้ายโฉนดที่ดินและทรัพย์สมบัติให้พ้นไปจากตัวเองเสียก่อน นี่พ่อแท่งฉันมีเรื่องต้องขอร้องพ่อแท่งเสียหน่อยนะคือว่าตอนนี้ฉันได้ข่าวมาว่าทางการกำลังส่งคนมาตรวจสอบตัวฉันเรื่องฉ้อโกงชาวบ้าน เอาอย่างนี้นะพ่อแท่งหนีไปก่อนพร้อมกับทรัพย์สินทั้งหมดที่ฉันมีแล้วก็เอานางวาลีลูกสาวขี้เหร่ของฉันไปด้วยฉันเองเกรงว่าหากเรื่องมันบานปลายฉันก็คงจะเก็บข้าวของหนีไปไม่ทัน นี่เรื่องมันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอแม่ทองสร้อยแต่ก็เอาเถอะข้าจะทำตามที่ท่านสั่งอย่างไรก็ช่วยบอกวารีให้ข้าเสียหน่อยด้วยนางนั้นเกลียดขี้หน้าข้าอย่างกับอะไรดี แม่เลี้ยงทองสร้อยได้เรียกลูกสาวขี้เหร่ของนางมาพูดจา แต่เมื่อวารีได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด นางก็ร้องไห้เสียใจ ด้วยไม่อยากให้แม่ของตนนั้นต้องโดนทางการจับตัวไป เพราะรู้อยู่แก่ใจเหมือนกันว่า แม่ของนางนั้นได้ทำความผิดจริงๆ เอ็งจะร้องไห้หาอะไรฮะนางวารี ข้าน่ะหนังเหนียวไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกน่า รีบหนีไปกับพ่อแท่งเสียก่อนนะ เอ็งมันรู้ความลับของข้าไปเสียหมดแล้ว เกิดเอ็งกลัวขึ้นมาแล้วปากพล่อย คายความลับข้าจะแย่เอา ในคืนนั้นเองเจ้าแท่งและวารี ได้หอบเอาทรัพย์สมบัติแทบทุกอย่างของแม่เลี้ยงทองสร้อยออกจากเรือนไป ด้วยความเต็มใจของนางเอง เพราะหวังว่าวันหนึ่งหากนางได้หลุดพ้นจากคำครหา นางเองก็จะได้มีทรัพย์สมบัติเอาไว้ใช้เหมือนเช่นเดิม หลังจากที่เจ้าแท่งและวารีหนีออกจากหมู่บ้านไปได้แค่ไม่กี่วัน ทางการก็ได้เข้ามาถึงเรือนของแม่เลี้ยงทองสร้อย พร้อมสืบหาข้อเท็จจริงแล้วพบว่า แม่เลี้ยงทองสร้อยได้กระทำความผิดจริง จึงทำให้ต้องนำตัวของนางไปรับโทษที่ได้กระทำมา นางทองสร้อยดูไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ ด้วยอุ่นใจว่าทรัพย์สมบัติของนางได้คนที่ไว้ใจและดูแลเอาไว้แล้วนั่นเอง แต่จะด้วยเวรหรือกรรมอันใดก็ไม่มีใครทราบ แม่เลี้ยงทองสร้อยเมื่อถูกคุมขังได้เพียงไม่นาน ก็ต้องล้มป่วยด้วยไข้ป่า จากการที่ต้องเดินทางรอนแรมในป่ากับพวกของทางการ ที่นำตัวนางมารับโทษ มีนางเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ต้องล้มป่วยอย่างนี้ นางทรมานอยู่เพียงไม่กี่วันก็สิ้นใจตายไป ทางการได้แจ้งเรื่องนี้ไปยังหัวหน้าหมู่บ้านที่นางเคยอยู่ และเรื่องนี้ก็ได้ร่วงรู้ไปถึงหูของเจ้าแท่งกับวารี หญิงสาวเสียใจมาก ร้องไห้ปริ่มจะขาดใจอยู่หลายวัน ด้วยต้องมาเสียแม่อันเป็นที่รักไป ทั้งที่ยังไม่ได้ร่ำรากันแม้แต่น้อย เจ้าแท่งเองก็รู้สึกสงสารนางมาก เขาเองก็ได้ปลอบประโลมหญิงสาว จนทำให้นางรู้สึกดีขึ้น และมีความรู้สึกดีๆกับเจ้าแท่งเหมือนกัน ชายหนุ่มได้ตัดสินใจพานางกลับมาที่เรือนของแม่เลี้ยงทองสร้อย เจ้าแท่งเองก็ได้คืนโฉนดที่ดิน ให้กับชาวบ้านที่โดนแม่เลี้ยงทองสร้อยฉ้อโกงมา ให้พวกเขาทั้งหมดนำความปลาบปลื้มยินดีให้กับผู้ที่เคยต้องตกเป็นเหยื่อของนาง ส่วนตัวเขากับวารีเมื่อได้รักใคร่กันไปแล้ว จึงตัดสินใจที่จะอยู่ร่วมหอลงโรงกันเสีย เจ้าแท่งรักในความดีของวารี และหญิงสาวเองก็เห็นในความจริงใจของเจ้าแท่ง เรื่องที่นางเคยโกรธเคืองชายหนุ่มก็ได้มาลายหายไปสิ้น แต่มีความรักเกิดขึ้นมาแทนที่ในใจของพวกเขา ส่วนแม่เลี้ยงทองสร้อยนางก็ได้รับกรรมที่เคยทำกับชาวบ้านเอาไว้อย่างสะสมแล้ว